เสนอ ตอนที่สิบเก้าเรื่องธุดงค์ถ้ำบวบทอง ท่านพ่อลีธัมมธโร ได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า สละกายบูชาพระพุทธ สละวาจาบูชาพระธรรม สละใจ บูชาพระสงฆ์ ตั้งใจอุทิศตัวของเราให้เป็นกุฏิ แล้วก็นิมนต์พระพุทธเจ้า เสด็จเดินจงกรมเข้าไปในช่องจมูกด้วยลมหายใจเข้าพุทธออกโธ ทำดังนี้พระพุทธเจ้าก็ต้องมาอยู่กับตัวเรา ท่านพ่อลีธัมมธโร ได้เล่าชีวประวัติของท่านต่อไปอีกว่า ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เป็นผู้มีอนาวรณญาณกว้างไกล สามารถรู้อดีตอนาคต ได้เต็มภูมิพุทธสาวก ท่านเป็นพระอริยคณาจารย์ผู้สามารถต่อกรกับมวลกิเลสจนถึงขั้นแตกหัก มีความรู้พิเศษเชี่ยวชาญกว้างขวางไม่มีประมาณ ท่านอบรมสั่งสอนสานุศิษย์ด้วยความละเอียดถี่ถ้วน ท่านกล่าวว่า ธรรมเป็นเครื่องปกครองทรัพย์สมบัติและปกครองใจ ถ้าใจมีธรรมมากหรือน้อย มีทรัพย์สมบัติมากหรือน้อย ก็ย่อมมีความสุขพอประมาณ ถ้าขาดธรรมเพียงอย่างเดียว ลำพังความอยากของใจ ที่พยายามหาทรัพย์ให้ได้กองเท่าภูเขา ก็ยังหาความสุขไม่เจอเพราะนั้นเป็นเพียงเครื่องอาศัยของกายและใจ ถ้าใจไม่ฉลาดด้วยธรรมเพียงอย่างเดียว จะไปอยู่ในโลกใดและมีกองสมบัติเท่าใดก็เป็นเพียงโลกเศษเดน และกองสมบัติเศษเดนเท่านั้น ไม่มีประโยชน์อะไรแก่ใจเลยสักนิดเดียว ความสมบุกสมบัน การได้รับทุกข์ทรมานความอดความทนและความทนทานต่อสิ่งกระทบกระทั่งต่างๆไม่มีอะไรแข็งแกร่งเท่าใจ ใจ ถ้าได้รับความช่วยเหลือที่ถูกทาง ใจจะกลายเป็นของประเสริฐขึ้นมา ให้เจ้าของได้ชมอย่างภูมิใจและอิ่มพอต่อเรื่องทั้งหลายทันที สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งใด มีเทวานุเทพที่เร้นลับอยู่หนุนในจิตภาวนา ท่านจะสั่งกำชับให้ท่านพ่อลีท่องธุดงค์ไปยังสถานที่แห่งนั้นซึ่งล้วนมีความหมายเกี่ยวข้อง ทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติของท่านพ่อลีเพราะท่านพระอาจารย์มั่น ได้เล็งเห็นแล้วว่าท่านพ่อลีจะเป็นกำลังที่เข้มแข็งของพระกรรมฐานสายป่าและจะทำประโยชน์ใหญ่หลวง ให้กับพระพุทธศาสนา ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ถ้ำบวบทองจึงเป็นมงคลสถานแห่งที่สองที่ท่านพระอาจารย์มั่น สั่งกำชับให้ท่านพ่อลีไปพิสูจน์ทางเดินแห่งภพชาติและจิตภาวนา ท่านพ่อลีธัมมธโรได้เล่าการธุดงค์ในครั้งนี้เอาไว้ว่า เราออกจากถ้ำเมืองออนได้เดินทางท่องเที่ยวตามป่าตามเขาลำเนาไพร เดินเลาะไปทางบ้านโป่ง ซึ่งเป็นสถานที่ที่ท่านพระอาจารย์มั่นเคยอยู่จำพรรษา วนเวียนอยู่ในเขตอำเภอสันกำแพง และอำเภอดอยสะเก็ด ได้พบกับพระเขียน ซึ่งเป็นศิษย์ที่เคยอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นจึงสอบถามว่า ท่านพระอาจารย์มั่นอยู่ที่ไหน พระเขียนก็ไม่ทราบเช่นเดียวกัน เราเองจึงชวนพระเขียนออกเดินธุดงค์ไปยังถ้ำบวบทองตามคำสั่งของท่านพระอาจารย์มั่น ถ้ำแห่งนี้ตั้งอยู่กลางหุบเขาห่างไกลจากหมู่บ้านราวสิบกิโลเมตรเป็นสถานที่เร้นลับภายในถ้ำมีขี้ทองคำ ไหลออกมาติดอยู่ในแอ่งน้ำเราทั้งสองได้ปฏิบัติสมาธิภาวนาอยู่ภายในถ้ำนั้น ที่ถ้ำแห่งนี้ชาวบ้านลือกันว่ามีผีดุมากถ้าใครเข้าไปค้างคืนในถ้ำ ขณะนอนหลับอยู่จะมีผู้มาเหยียบขาบ้างเหยียบท้องบ้างเหยียบหลังบ้างทำให้ผู้คนหวาดผวากลัวกันมาก เมื่อได้ยินข่าวเล่าลือกันมาอย่างนี้ เราจึงต้องการพิสูจน์ว่ามีความจริงประการใด จึงได้ไปพักค้างคืนอยู่หนึ่งคืน ท่านพระอาจารย์มั่นเคยเล่าให้เราฟังว่า ถ้ำแห่งนี้ มีเทวดาอาศัยอยู่ เวลาท่านแสดงธรรมให้เทวดาฟัง ไม่ว่าเบื้องบนเบื้องล่าง หรือรุกขเทวดาเทพเหล่านั้นฟังธรรมะเข้าใจง่ายกว่ามนุษย์หลายเท่า พอแสดงธรรมจบลงเปล่งเสียงสาธุการสามครั้งดังสนั่นกระเทือนโลกธาตุ กิริยาอาการของพวกเทพนิ่มนวลเหมือนผ้าพับไว้ไม่แสดงอาการไม่ดีไม่งามภายในใจ ครูบาศรีวิชัย เพื่อนสาธมิกของท่านพระอาจารย์มั่นเคยเดินทางไปค้างในถ้ำแห่งนี้หนึ่งคืน ไม่ได้นอนตลอดทั้งคืน ได้ยินแต่เสียงคนเดินเหยียบหินเข้าเข้าออกออกตลอดทั้งคืน ถ้ำนี้เป็นถ้ำที่ลึกมากผลของการพิสูจน์ปรากฏว่าเราไม่ได้พบและไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยในคืนนั้นนอนหลับสบาย ภาวนาและพิจารณาธรรมข้อใด ก็สะดวกไม่ขัดข้อง จิตใจโล่งโปร่งราบรื่นแช่มชื่นเบิกบานอยู่เราออกจากถ้ำบวบทองได้ลงมาพักอยู่หน้าราวป่าแห่งหนึ่ง ได้พบกับพระเชย เมื่อสนทนาธรรมภายในพอประมาณ จึงชวนกันเดินธุดงค์ไปตามทางที่ท่านพระอาจารย์มั่นสั่งไว้ ส่วนพระเขียนได้ลากลับไปพักที่บ้านโป่งตามเดิม